สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการ ติดตั้งระบบรันการ์ตูนนะครับ ก็ที่ทำเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะดูวิธีการติดตั้งนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 11 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือให้ไปดาวน์โหลดเอกสารนะครับ หรือว่าไฟล์โปรแกรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ complete ก่อนนะครับ นะครับ ก็ให้ไปดาวน์โหลดตัว โปรแกรมนะครับ สักครู่ครับ ทำไมกันแล้วกัน ไม่เห็น จะเกิดขึ้น มองไม่เห็นนะ โอเค ก็ให้ไปดาวน์โหลดเอกสารโปรแกรมนะครับ ก็คือไปที่เว็บไซต์ 4share นะครับ ที่ ได้อัปโหลดไว้ให้นะครับ ตัวเอกสารโปรแกรมนะครับ ก็เข้าไปที่นะครับ 4share ได้เลยนะครับ ไปที่เว็บไซต์ 4share นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ในที่ผมล็อกอินไว้แล้ว ผมจะลองออกนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ โดย username password เดี๋ยวผมจะให้ไว้นะครับ ก็คือ username password นะครับ Username password ก็คือตามนี้นะครับ เป็น username password ที่ผมใช้มานานละนะครับ พอล็อกอินเสร็จนะครับ พอล็อกอินเสร็จให้ท่านไปที่ตัว Account ของผมเลยนะครับ Account ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ ก็สักครู่ตรงนี้ไปที่เนี่ย Project All เนี่ยครับ Project All นะครับ ก็จะมีไฟล์งานทั้งหมดนะครับเนี่ย ให้ท่านดาวน์โหลดมาเลยครับ ทั้งหมดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์มาทั้งหมดเลย พอดาวน์โหลดมาปั๊บ มันก็จะได้ไฟล์ดังนี้ครับ ไฟล์จะอยู่รวมกัน ขอเก็บไว้ในโฟลเดอร์นะครับ นะครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้ว ขอไปดูก่อน ตัวการ์ตูน นี่อันนึงนะครับ Copy มา แล้วก็อีกอันนึง โอ้ย รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเตรียมโปรแกรมก่อน เอาละนะครับ ก็จะได้ไฟล์ตามนี้นะครับ ตามระบบที่เราดูนะ ประมาณ 4-5 ไฟล์นะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ อธิบายก่อน อันนี้เป็นไฟล์ฐานข้อมูลนะครับ ส่วนนี้เป็นไฟล์รูปภาพที่เป็นเก็บไว้นะครับ ส่วนนี้เป็นไฟล์รายงาน ตัวนี้เป็นไฟล์โปรแกรม นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการติดตั้งตัว SQL Server นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็วิธีการติดตั้งก็จะอยู่ในคู่มือตรงนี้แล้ว ก็ให้ติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจะจบการบรรยายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เสร็จไปเรื่องของการดาวน์โหลดเอกสารนะครับ เดี๋ยวเจอกันเรื่องของการติดตั้ง Microsoft SQL Server 2008 นะครับ ตัวนี้ R2 เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ